โอ้มันลากกลับหนีเลย ก็นั่น โอ้ก็นี่ครับของเขาอยู่นี่ ดูมันลากกลับไปนู่น โอ้เก่งมากเลย สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับป้อมคนบ้านครับ หาดักหนูหมายเดือมครับหมายป่าอ้อย แต่อยู่คนละฝั่งป่าครับรอบนี้ ก็ดักไปประมาณหาอันแล้วแหละ นี่ครับก็ให้มาดูหมายดู รอยเขาดักเต็มเลยพี่น้อง แถวเขายางมาก นี่ครับรอยรูรอยมันก็ยังมีออกอยู่ครับพี่น้อง แต่รอยเหมือนจะเก่าแต่รอยหนูวิ่งอยู่ครับนี่เลยผมดักกระทางมันไหวครับ นี่ครับนี่มันจะวิ่ง นี่ครับผมดัก ไม่ใส่เหยื่อไหวให้มันเหยียบครับนี่ ครับทางมันก็ไปนี่เลยพี่น้อง เดี๋ยวผมเนี่ยผมไม่ใส่เหยื่อผมดักกระทางครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีอยู่หาอันนะพี่น้อง เนี่ยมาให้ดูรอยมันกัดหน่อยครับ มันนี่ก็ดักในป่าอ้อยอีกแล้วพี่น้อง มาสับไม้เก่าครับนี่ รอยแผลเขาเก่าๆเต็มเลยครับ ก็เลยมาดักดักดักทิ้งๆดูครับนี่พี่น้อง อันนี้ใช้เป็นกับไอ้ ขึงวงกลม นี่ครับ ดูดูรอยมันกัดอ้อย แต่ก็รอยเก่าเลยเลยครับมันก็มีเก่าด้าใหม่ด้าพี่น้อง ขึ้นครับรอยกัดเต็มเลย มีทั้งเก่าทั้งไม้ ผมก็ดักไว้ตรงนี้แหละแถวๆนี้แหละพี่น้อง ขึ้นนี่ครับ นี่ก็ดักไว้เก็บดักหน้านี่เลยครับ อืม นะครับเดี๋ยวไปดูทางอื่นดีครับพี่น้องเพราะว่าทางนี้ผมดักมาแล้ว ถึงดักไว้ ดักไว้รู้สึกว่าจะหกเจ็ดอันหรือเปล่า มันเหนียวมายี่สิบยี่สิบอันครับ ไปดูว่าจะมีแววไหมแถวนี้ป่าอ้อย ครับเดี๋ยวไปดูฝั่งอีกฝั่งหนึ่งครับ มันจะรอยแผลเขาดักเต็ม นี่ตรงนี้นี่ตรงนี้ได้ อยู่มาอีกรอบที่แล้วผมดักดักอยู่ฝั่งฝั่งป่าอ้อยฝั่งนู้นครับนี่ผมมาดักฝั่งนี้ รอยพันหนึ่งดักไว้ครับตรงนี้ เลยผมมาสัมดู นี่อยู่ในนี่ประมาณสามอันครับนี่ ครับ นะครับเดี๋ยวไปดูดูข้างหน้าหน่อยไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่พี่น้องอีกจุดหนึ่งครับนี่ รอยหนูมันยังวิ่งอยู่ครับ รอยยังเตียนๆอยู่เลยครับ แต่ว่า ครั้งนี้จะไม่ค่อยมีรอยกัดอ้อยพี่น้อง มันหรือว่ามันจะออกไปไปกินไก่ก็ไม่รู้นะ ไปกินกลางป่าเลยก็ไม่รู้ตอนนี้ครับ รอยมันอยู่ป่ายานี่พี่น้องนี่ มันมีกัดยาอยู่ อืม โอ้นี่รูมอยู่นี่นี่น้องนี่รู อืมรูอยู่นี่ แต่รอยกัดอ้อยไม่ค่อยมีครับโซนตรงนี้แล้วผมก็จะดักปุ่นๆไปเลยดีกว่า รอยกัดอ้อยเก่าๆมั้ยล่ะ ขอดักตรงนี้แหละ เดี๋ยวจะดักดักอยู่ ไกลๆรูนี่แหละพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยหนึ่งหลังครับ เนี่ยในรอยกัดยา ไก่ๆปากรูเลยพี่น้อง ลองดู นะครับ เดี๋ยวผมจะขอดักไปเรื่อยๆพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันเลยดีกว่าพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง ก็ พี่เช้าอย่าทะเลดอก <laughs> มันหนาวพูดไม่กล้าออกมาแต่เช้าดอก ก็สายๆแล้วครับ เงียบได้ มาหาหลุ่นกลับแล้วครับพี่น้องว่าจะมีแววไหม กันนี่ผมดักไว้สิบหาร แต่มันก็ซ้ำเก่าเขาเลยพี่น้อง แต่ว่าดักไว้ก็นุ่นดีคกครับ แต่ว่ามันมีกับไอ้ฝาผ่าล่ะ ฝาผ่าจิ้วดา ครับเดี๋ยวลุ่นกันเลยครับ โอ้ มันดักไว้กระทาง ไม่มีแวว มันเขา เยอะรอยกินเขาพี่น้อง หนูหน่อยนะมันเยอะจริงๆเนี่ยนี่นี่ เดินต่อเขามัดจังไม่เหลือหรอครับ เก็บ สองอันเนี่ยนี่เอาสองอันเนี่ย แต่รอยหนูยังอยู่อยู่ครับ เนี่ยรอยวิ่งยิน วิ่งยินทางเนียนหนองเลนนี่นะไม่ยอมเหยียบ ผมรู้แล้ว เก็บก่อนครับ รู้สึกว่าจะมี อ๋อ ยอหลากกลับหนีพี่น้อง อืม โอ้ลูกคัก นั่น ไม่ลั่นแต่หลากกลับหนี ปาติโต โอ้หนูก็นี่มันคำทีบแล้ว คำทีบแล้วคำทีบแล้ว ปาติทู เก่งเหลือเกิน ขอเก็บก่อนพี่น้อง ตรงนี้รู้สึกจะมีสามอันหรือเปล่า โอ้ยยังอยู่เหมือนเดิม เข้าไก่เข้ากาเลยนี่ แยกเก็บกลับ เดี๋ยวจะค่อยเก็บกลับ โอ้ยมีแต่รอยกินแต่ไม่มีรอยตีเลย อืมนี่ยังอยู่เหมือนเดิม เออหนูไม่มานี่ยังไงเนาะ อืม ดูมาหลายอันแล้วพี่น้องย้ายมาหลายจุดแล้ว ดูมา เจ็ดแปดอันแล้ว มีเวลเลย อันนี้ก็คือกันนี่กันหนูที่ไม่มีเวล อ้าหนูมันมีลุขินว่ามันลู่แท้ มันซ้ำเขาบ่อยได้เลยพี่น้องตรงนี้ จึงซ้ำเขาหลาย อืม รู้สึกว่าจะมีสักอันเนาะตรงนี้ นี่คือหินอันเดียววะ มันคือหินอันเดียวแล้ว มันต้นไม้นี่ คือหินอันเดียว มันต้นไม้ ครับอยู่ตรงไหน โอ้เอ้า กลับหายพี่น้องกลับหาย โอ้ยลากกลับไปรุดหรือว่ามันขาบหนี้อีกนี่ อืม โอ้ยอะไรนี่นะ อืม ลากไปเท่ๆทำไมไม่อยู่ล่ะ ไอ้ยะ โอ้ โห เก็บเก็บเก็บ อืม ลากกลับเท่ๆ ตรงไหนเห็นแต่ไม้พี่น้อง รอยหลากครับมีกินครับนี่ โอ้ นี่รอยหลากอีกแล้ว อ้าว ตัวงามครับตัวงาม ตัวใหญ่เลยทีเดียว น้องหนึ่งหางครับ ตัวใหญ่หนึ่งหาง อืม ผมขอเก็บก่อนครับ ครับ ครับหนึ่งหางครับพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ครับตัวนี้ นี่ดูกลับมาเกือบมืดแล้วพี่น้อง ครับนั่นครับเหลืออีกเหลืออีกสามอันพี่น้อง สามอันจะมีรุ่นไหมไปครับน้องเดินหาตั้งนาน อันสุดท้าย รู้สึกว่าจะเห็นรอยหลากแล้วพี่น้อง เฮ้ยไอ้จิ๋ว ตัวน้อยครับนั่น เออตัวน้อยครับ เห็นไหมครับก็นั่น เฮ้ย ตัวน้อยครับเอาครับ ป <coughs> ลานี่ได้สองหาง หางใหญ่ก็หางน้อย ครับพี่น้อง ปลานี่ได้สองหางครับ ดักสิบห้าอัน สิบห้าอันได้สองหาง เหลืออีกป่านู้น อันนู้นมีอยู่ อยู่หกหกหกอันครับครับ เรามีกาฝาผาจิ๋ว สิบอันเพราะว่า เราผมดักทิ้งไว้ก่อนแล้วครับมันนะ ไปดูว่าจะมีรุ่นไหมครับมันนะ เราไปไปดูนุ่นกันเลยครับ เดี๋ยวมาจี จีสายครับ เนาะ ยายยายปลามาแล้วพี่น้องมาดูปลานี่ครับ ปลานี่ปลาติด ติดคลองนี่แหละ <coughs> ปลานี่นะรอยกัดไม่ค่อยหลายครับ ลุ้นกันเลยครับมันจะมีไหมได้สักตัวก็ดีนะพี่น้องปลานี่นะ <coughs> คอยมีสักหางเถิดตั้งหกอันครับมันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวกับฝ่าผาดา โอ้หมดคืน <laughs> ตายแล้ว มีแววเลย โอ้ยมีแต่รอยหมดขึ้น มีรอยกินหรอกมีแต่รอยหมดขึ้น รอยทำไม หนูหน่อย ตัวนี้ครับรอย มันจะรอยหนูใหญ่เลยครับนี่ รอยปุ๋ยรูหรือเปล่า รอยหนูใหญ่แต่มีหางครับ หางหมากเลยก็นี่ ไม่ค่อยมีรอยกัดอ้อยเท่าไหร่นะครับ ก็เก็บก่อน เดี๋ยวพี่น้อง ดัก ดักกับยี่สิบอันครับ เด็ดสองหางครับเด็ดตัวน้อยกับตัวใหญ่ ใส่ใส่ใหญ่อยู่ครับตัวนี้ แต่ตัวนี้ตัวน้อย สองหางครับได้ลูก ลูกก็แม่เลยพี่น้อง นี่ครับสำหรับดักกับ ของเขาครับ เขาเขาเปลือกกระลำ ก็ได้สองตัวครับพี่น้องก็คลิปนี้ก็จบคลิปแล้วครับ มีแต่ดักไม้ป่าอ้อย กับฝ่าพาดักไม่ได้เลยครับ ดักอะไรตะกับ ช่วงนี้ไหนเป็นช่วงดักตะกับอย่างเดียวพี่น้อง เพราะมันจะหาทางดักยากครับ นะครับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปแล้วครับสายแล้วครับ ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปดักหนูก็สามนี้แหละครับ นะครับ ฝากติดตามนะครับป้อมคนบ้านครับ ขอบคุณครับ